โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศ ตอนที่ 23 กองทัพหนู 2 ฉินเฟิงเร่งขับรถกลับฐานบนท้องฟ้าฝนเริ่มตกปรอยๆชวนให้เกิดความรู้สึกวิกฤตค่อยๆแทรกซึมเข้ามา ในที่สุดเสียงเตือนภัยก็ดังขึ้นจากภายในฐาน กองทัพหนู กองทัพหนูบุกแล้ว ตั้งทัพเตรียมต่อสู้เร็วเข้า เตรียมกับดักกับปืนใหญ่ไว้ให้พร้อม เราผู้ใช้พลังพิเศษบางส่วนได้กลับมาก่อนล่วงหน้าแล้วซึ่งตรงจุดนี้ต้องขอบคุณการแจ้งเตือนของฉินเฟิง สำหรับคนที่ยังคงติดอยู่ในทุ่งหล้าหากไปเจอกับกองทัพหนูเข้าผลลัพธ์เกรงว่าคงยากที่จะรอด ในเวลานี้เพราะความสามารถในการสื่อสารทางฐานทัพเลยทำการเรียกรวมพลผู้ใช้พลังพิเศษกว่า500คนมาได้อย่างรวดเร็ว ที่ต้องเป็นจำนวนมากมายถึงเพียงนี้เพราะท้ายที่สุดแล้วการบุกของกองทัพหนูน่ะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ตอนนี้พวกเราจะเอายังไงต่อ รออยู่ที่นี่หรือเข้าไปช่วยสู้ด้วย เสี่ยวจิงกวาดมองสภาพแวดล้อมโดยรอบที่ตกสู่ความวุ่นวายในสมองเริ่มลนลาน ฉันจะไปส่วนเธอรออยู่ที่นี่ฉินเฟิงกล่าว นอกพื้นที่เพาะปลูกมีกับดักมากมายถูกติดตั้งเอาไว้บนพื้นดินกินระยะทางไกลกว่า1 กิโลเมตรแน่นอนว่ากับดักส่วนใหญ่ล้วนทรงประสิทธิภาพหากเป็นกองทัพหนูธรรมดาย่อมไม่อาจฝ่ามันเข้ามาได้อย่างไรก็ตามในขณะนี้ที่กับดักเหล่านั้นไม่อาจหยุดยั้งกองทัพหนู มันก็จำเป็นต้องมีผู้ใช้พลังพิเศษเป็นจำนวนมากไว้คอยรับมือ แต่หากกระทั่งการป้องกันแนวนี้ก็ยังแตกผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรจะแพ้หรือชนะคงสุดแล้วแต่เราบรรดามือปืนที่อยู่บนหอคอยว่าจะสามารถเก็บกวาดพวกมันได้มากแค่ไหน ในอุปกรณ์สื่อสารเครือข่ายพันธมิตรระดับภูมิภาคได้ทำการเชื่อมต่อกันเพื่อให้ผู้คนสามารถทราบถึงตำแหน่งทิศทางแบบเฉพาะเจาะจงของกองทัพหนูไม่เพียงเท่านั้นมันยังช่วยร้องขอกำลังเสริมเรียกทหารละกว่า500คนมาสมทบที่นี่ หากแต่จำเป็นต้องใช้เวลาเดินทางกว่าครึ่งชั่วโมง ซึ่งจนกว่าจะถึงเวลานั้นคนที่นี่จะต้องปกป้องฐานนี้ให้จงได้ ไม่นานนักไกลออกไปตรงเส้นขอบฟ้าในสายตาของผู้คนท่ามกลางสายหมอกและฝน ร่างเงาขยุกขยิกสีดำเริ่มปรากฏขึ้น เป็นหนูยักษ์กองทัพของพวกมันกำลังบุกมาจริงๆ ตุ้ม เสียงระเบิดขนาดใหญ่ดังขึ้นบ่งบอกชัดว่ากับดักถูกเปิดใช้งานและพวกมันสามารถระเบิดได้ตลอดเวลาเพื่อขับไล่เหล่าหนูยักษ์กินพืชไปเสียงกึกก้องนี้ดังสัญญาณกระตุ้นให้เลือดในกายของผู้คนเดือดพล่านเปิดใช้งานสนามพลังไฟฟ้า รังสีแสงสีม่วงพุ่งไปในอากาศหลอมรวมเข้ากับสายฝนขยายพื้นที่กว้างขวางออกไป หนูยักษ์กินพืชที่อยู่หน้าสุดเริ่มกระตุกถูกไฟช็อตทีละตัว ทีละตัว ด้วยฉากนี้การกรีธาทัพของกองทัพหนูจึงชะงักลงอย่างกระทันหันทว่าไม่รีรอให้คนในฐานได้ชะล่าใจขึ้นกองทัพหนูอีกระลอกก็ตามมาสมทบทันที พวกมันช่วยกันทานรับแรงกดดันจากกระแสไฟฟ้าร่างยิ่งกระตุกก็ยิ่งถูกกระตุ้นพวกมันกลายเป็นโกรธเกรี้ยวบ้าคลั่งกว่าเดิม นับว่าโชคยังดีที่พวกหนูยักษ์ไม่คิดขุดหลุมบุกเข้ามาหากแต่ตัดสินใจโถมทำลายล้างทุกอย่างเบื้องหน้าใช้เขี้ยวแหลมที่มีพลังมหาศาลกัดงับอาละวาดและด้วยขนาดตัวของพวกมันเกรงว่ารั้วไม้ในพื้นที่เพาะปลูกอาจจะไม่สามารถต้านทานได้นานมากพอเตรียมตัวให้พร้อม ฉินเฟิงกุมปืนพลังงานไว้ในมือของเขาไปได้ภายใต้คำสั่งของหลีเหวินคนในค่ายเริ่มทะยานออกไปกระโจนข้ามผ่านรั้วไม้โดยตรง ผู้ใช้พลังพิเศษบางคนมีความสามารถอันแกร่กล้าจึงเป็นธรรมดาที่จะสามารถข้ามมันไปได้อย่างง่ายดาย ฉินเฟิงเองก็เช่นกันเขาย่ำลงบนผนังรั้วไม้ไม่กี่ก้าวก็สามารถกระโดดผ่านรั้วสูง4 เมตรและพลิกตัวกลับไปอีกด้านได้จี๊ดจี๊ด เสียงหนูยักษ์ที่ได้รับบาดเจ็บดังขึ้นตุ้ม เพียงก้าวแรกที่ออกมาฉินเฟิงก็ย่ำกระทืบลงบนหัวของมันระเบิดสมองศัตรูโดยตรงกริกฉินเฟิงปรับปืนพลังงานและเริ่มปลดปล่อยรูปแบบโหมดยิงกระจาย ปืนพลังงานนี้ แตกต่างจากปืนจักรกลทั่วๆไปมันเปรียบไปด้วยอำนาจทำลายล้างและวิธีการโจมตีที่หลากหลายยิ่งกว่าดังนั้นแน่นอนมันเลยมีราคาที่แพงกว่าเช่นกันแกรก ปืนพลังงานถูกเหนี่ยวไกบังเกิดเสียงเล็กๆดังขึ้นพร้อมกันกับแสงสีฟ้าที่พุ่งออกไปในรูปแบบคล้ายสะเก็ดไฟสาดเข้าใส่กลุ่มหนูยักษ์ที่อยู่ข้างหน้า มีสีม่วงหงายโดยตรง ในขณะที่อีก5ตัวกระโดดถอยหลังกลับไปได้รับบาดเจ็บสาหัสจี๊ดจี๊ดกองทัพหนูยักษ์เมื่อเห็นเพื่อนๆถูกโจมตีจนหลั่งเลือดพวกมันก็เริ่มโกรธแค้นดุร้ายยิ่งกว่าเดิมสับเท้าตรงเข้าหาชินเฟิง กลืนดาราสนามพลังดูดกลืนปรากฏขึ้นวินาทีนั้นหนูยักษ์ขนาดใหญ่มิอาจควบคุมอารมณ์เดือดพล่านของตนเองได้ทุกตนไม่มีตัวใดตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลงยังคงสับเท้าตรงเข้าหาชินเฟิง ปัง ฉินเฟิงกวาดฝ่ามือออกไปอีกครั้งบังเกิดขึ้นกระแทกซัดเปรี้ยงอีกคราท่ามกลางแรงดูดกลืนพวกมันก็ถูกปะทะโดยแรงผลักขนาดใหญ่ส่งบรรดาหนูยักษ์ปลิวกระเด็นขึ้นไปบนฟากฟ้าเพียงครู่ในระยะ5 เมตรที่รอบกายฉินเฟิงก็พลันกลายเป็นว่างเปล่าไม่มีสิ่งใดหลงเหลืออยู่เลยเป็นผลมาจากการดูดเอากำลังภายในจากสองผู้ใช้วรยุทธ์โบราณก่อนหน้านี้เลยทำให้ทักษะกลืนดาราแข็งแกร่งขึ้นฉินเฟิงรับรู้ถึงพลังอันดุร้ายของเขาก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากนี่แหละ อำนาจของทักษะระดับ S มันคือพลังอันทรงประสิทธิภาพอันแสนน่าหวาดกลัว สำหรับหนูยักษ์ที่ปลิวออกไปแม้ภายนอกจะดูไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆมากมายหากแต่ภายในทวารทั้งเจ็ดของมันกลับเอ่อล้นหลั่งไปด้วยเลือดถูกบดขยี้โดยแรงผลักและดูดในเวลาเดียวกัน หนูยักษ์อีกตัววิ่งเข้าหาฉินเฟิงแต่คราวนี้ฉินเฟิงไม่ได้ใช้กลืนดาราเหมือนก่อนนั่นเพราะมันกินพละกำลังมากเกินไปฉินเฟิงวาดปืนพลังงานใช้มันโจมตีตอบโต้แทน ในขณะเดียวกัน รอบกายเขา เริ่ม การบังเกิดเสียงจากโกลนดังขึ้นประสานไปกับเสียงฝนที่ยิ่งนานก็ยิ่งตกหนักค่อยๆย้อมพื้นดินจนเจิงนองไปด้วยแอ่งเลือด จำนวนมนุษย์ที่ได้รับบาดเจ็บและล้มตายค่อยๆปรากฏให้เห็นทีละน้อยทีละน้อยแต่ทางฝั่งของกองทัพหนูยักษ์มันกลับไม่มีสัญญาณว่าจะหยุดบุกเลย กองทัพหนูพวกนี้จะต้องมีมากกว่า10,000ตัวแน่ๆ เริ่มดำเนินแผนโจมตีทางอากาศเถอะไม่ได้ด้วยสภาพอากาศแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะทำ ในแนวหน้ายิ่งนานก็ยิ่งทวีความโกลาหลขึ้นเรื่อยๆ ระวังนั่นมันนายพลสัตว์ร้าย เสียงกรีดร้องดังมาจากข้างๆชินเฟิงหันขวับไปมองและพบว่าที่นั่นมีหนูยักษ์ทรงพลังที่มีขนาดตัวใหญ่กว่า1 เมตรกำลังโถมโจมตีอยู่ผู้ใช้พลังพิเศษถูกหนูยักษ์กระแทกเข้าใส่ โดดฟาดล่วงลงกับพื้นในช่วงเวลาต่อมาก็ได้ยินเสียงเพียงกรอบ ฟันอันแหลมคมของหนูยักษ์กัดเข้าที่บั้นเอวของผู้ใช้พลังพิเศษ บดขยี้กระดูกสันหลังเขาอย่างไร้ปานีชินเฟิงเองมองไปยังนายพลสัตว์ร้ายด้วยความสนใจความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายแท้จริงแล้วเปรียบเท่าได้กับหมาป่ามัสติฟที่ชินเฟิงได้พบเจอมาในช่วงก่อนหน้านี้เลย ในเวลานั้นโชคดีที่หลูเหมิงมีแท่นจู่โจมมิฉะนั้นแล้วต่อให้เป็นเขาเองก็ยังไม่กล้าที่จะต่อแยกับหมาป่ามัสติฟ อย่างไรก็ตามตอนนี้มันแตกต่างออกไป ไอ้สารเลวเอ้ย ฉันจะเป็นคนรับมือแกเอง ฉินเฟิงย่ำลงกับพื้นดิน ทั้งคนทั้งร่างของเขาราวกับกระสุนปืนใหญ่ ทะยานฝ่าระยะห่าง10 เมตรในพริบตา บุกทะลวงเข้ามาถึงเบื้องหน้าของหนูยักษ์นายพลโดยตรง ปุ้ม ฉินเฟิงหวดกำปั้นดังสนั่น ระเบิดพละกำลังทางกายภาพออกมา ด้วยหมัดนี้ที่แฝงไว้ด้วยกำลังภายในปะทุออกมาอย่างกระทันหัน ส่งผลให้หนูยักษ์ระดับนายพลถูกผลักกระเด็นออกไปอย่างโหดร้าย และตัวเขาก็ไม่คิดหยุดมือเพียงเท่านั้น หากแต่ยังคงระดมกำปั้นโจมตีไปอย่างต่อเนื่อง ป้ง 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 ฉินเฟิงกระแทกสามหมัดเข้าใส่ศัตรูอย่างต่อเนื่อง แต่ละหมัดล้วนซัดเข้าใส่หัวของหนูยักษ์ ทุกๆการกระแทกส่งมันถอยหลังกลับไป หลังจากซัดใส่ไป3 ครั้ง หัวของหนูยักษ์ก็บุบบี กระโหลกปิร้าว วัตถุเหลวๆ สีแดงขาวผุดออกมา แต่ก็ค่อยๆถูกชะล้าง ผสมลงไปกับแอ่งเลือดเบื้องล่างอย่างรวดเร็ว ผู้คนรอบกาย มองฉินเฟิงด้วยความหวาดกลัวและคนชื่นชม แข็งแกร่ง เจ้าหนูนี่มันแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ได้อย่างไรกัน ฉินเฟิงไม่สนใจสายตาของผู้อื่น เขากวาดมองสถานการณ์โดยรอบของสนามรบ ห่างออกไป 50 เมตร หนูยักษ์ขนาดครึ่งเมตรกำลังอาละวาดคลั่ง กระโดดไปมาอย่างปราดเปรียว ยากที่จะคาดเดาทิศทางได้ นี่ไม่ใช่สัตว์ร้ายระดับนายพล หากแต่เป็นสัตว์ร้ายระดับทหาร แต่ด้วยขนาดตัวและความว่องไวของมัน เลยทำให้รับมือได้ค่อนข้างยาก ทว่าสำหรับฉินเฟิง กริก ปืนพลังงานถูกปรับโหมดโดยฉินเฟิง เปลี่ยนจากยิงกระจายเป็นเส้นตรง ในวินาทีต่อมา มันก็ระเบิดแสงสีฟ้าออกไป แสงสีฟ้านี้มิได้ยิงเข้าใส่ตำแหน่งของทหารสัตว์ร้าย ทว่าในช่วงเวลาเดียวกัน หนูยักษ์ก็พลันโดดไปทางซ้ายพอดิบพอดีอย่างน่าฉงน ส่งผลให้รังสีแสงสีฟ้า พุ่งที่แต่เดิมไม่น่าจะโดน พุ่งเข้าทะลุร่างของมัน หยุดความโอหังของมันในพริบตา สีหน้าของฉินเฟิงไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด ยิ่งเห็นถึงฉากนี้ ผู้คนทั้งหมดก็ยิ่งตระหนักได้ว่านี่ไม่ใช่ความบังเอิญ หากแต่เป็นสัญชาตญาณของฉินเฟิงเอง เป็นพลังในการคาดเดาล่วงหน้าได้ นี่นับว่าเป็นพรสวรรค์อันยิ่งใหญ่ของผู้ใช้พลังพิเศษ ฝนเริ่มตกหนักขึ้น สถานการณ์เองก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้น ทว่าฉินเฟิงยังคงอยู่ดีในรัศมี100 เมตรรอบตัวเขา ทหารสัตว์ร้ายได้ถูกกำจัดไปจนสิ้น กระทั่งนายพลสัตว์ร้ายเองก็โดนสังหารไปถึง3 ตัว อย่างไรก็ตาม แม้ทางฉินเฟิงจะเป็นไปด้วยดี แต่ในตำแหน่งอื่นๆ แนวป้องกันได้พังทลายลงเป็นที่เรียบร้อย ทหารด้านบนหอคอย เริ่มเหนี่ยวไกไล่เก็บกวาด นี่เป็นสัญญาณบ่งบอกว่ากองทัพหนูได้บุกไปถึงรั้วไม้แล้ว